นี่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 เอาคนนี้
ไหน
คนนี้นี่
นายน้อยเหรอมึงชอบ
นายน้อย
ชอบนายน้อยเหรอ
น้องนายน้อยนายน้อยก่อนเลย
อุ้ย
เขาตื่นเช้าเหมือนกันเนาะ
ส่งรางวัลไปเลย
ส่งมาแล้วเหรอเฮ้ยใจป่ามาก
กูเปย์อยู่แล้ว
แต่ดูดิเขาคุยอะไรเขาคุยอะไรคุยอะไร
พี่ทีนายกูชื่อทีนาย
เออเออ อะไรหนูชื่ออะไร
ทีนาย
ที่นายมาจาก
ตั้มเก้านิ้ว
ตั้มไหน แล้วไปทำอะไรมาด้วนไปนิ้วหนึ่ง
อืมใส่ซื่อบริสุทธิ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ยเขาจะอมอะไรอ่ะเมื่อกี้
อะไรเขาทักทาย หุย
ใช้เพลงพิกซี่
พิกซี่อะไรล่ะดีดีดาด้า มั่วไปเรื่อย
กูจะส่งของรางวัลแล้วโดม
ปื้มส่งมาให้เขาเลย
เงินกูเงินเท่านั้นที่น็อกเอเวอริติงเปิ้ลไอรีเขากล่าวไว้
เงิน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  ปื้ม